สวัสดีครับ FC ทุกทุกๆท่าน คลิปนี้มาพบกับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เนื้อที่ 3 ไร่ 39 ตารางวา ในราคา
6.8 ล้านบาท
ต่อรองราคาได้ ฟรีโอน พิกัดตำบลแม่กรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ลักษณะและที่ตั้งที่ดิน ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดง เป็นแปลงเดียว เนื้อที่ 3 ไร่ 39 ตารางวา รูปร่างที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ดินมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะประมาณ 35 เมตร มีความยาวประมาณ 150 เมตร สิ่งปลูกสร้างประกอบด้วยบ้านสองหลังดังนี้ บ้านหลังใหญ่พื้นบ้านเป็นหินขัดและลงเสาเข็มอย่างดี ซึ่งเป็นบ้านขนาดชั้นเดียว มี 3 ห้องนอน มีแอร์ทุกห้อง 2 ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้อง 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องพระ และ 1 ห้องเก็บของ บ้านหลังเล็กพื้นปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต 60 คูณ 60 เป็นบ้านชั้นเดียวขนาด 2 ห้องนอน มีแอร์ทุกห้อง 1 ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น 1 ห้องโถง และ 1 ห้องครัว บริเวณบ้านมีระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi และกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ ในบริเวณบ้านยังมีบ่อน้ำธรรมชาติ 1 บ่อ มีน้ำตลอดปี และในบริเวณบ้านยังมีสวนกล้วยและสวนมะนาวด้วย สถานที่ใกล้เคียง สิงห์ปาร์คเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น วัดร่องขุ่น 3 กิโลเมตร ศูนย์การค้าเซ็นทรัลและศูนย์การค้าบิ๊กซีเพียง 13 กิโลเมตร สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายเพียง 14 กิโลเมตรเท่านั้น และสนามบินแม่ฟ้าหลวงเพียง 24 กิโลเมตร FC ท่านใดหรือนายทุนท่านใดสนใจเป็นเจ้าของที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย หรือเพื่อทำธุรกิจ สามารถสร้างเป็นโฮมสเตย์ บ้านพักตากอากาศ บ้านเช่า รีสอร์ท โรงแรม หรือว่าซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรจะดีมากๆเลยครับ ติดต่อโทรด่วน 094 6โทร4 8558 และ 081 796 7730 อรุณศักดิ์ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ท่านจะได้พบกับที่ดินทำเลดีๆบ้านสวยๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ